สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้เฮาก็สิมาหว่านปุ๋ยยางให้เราพี่น้อง ได้ปุ๋ยขี้ไก่มาพี่น้อง ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด เมื่อนี้เอามาสองสอบก่อนพี่น้อง นี่ ขี้ไก่อัดเม็ดพี่น้อง ซื้อมาจาก โรงงานไปเลยพี่น้อง เม็ดใหญ่ๆพี่น้อง เอาไปมา หว่านใส่ต้นยางครับพี่น้อง ไก่อัดเม็ด หว่านไปเลยพี่น้อง เงายาง บรรยากาศก็มืดครึ้มพี่น้อง โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวเอาไปใส่ปุ๋ยขี้ไก่กัน ได้อยู่ประมาณ เอามาสองสอบพี่น้องใส่รถมา โอเคเดี๋ยวเอาไปหว่านพี่น้อง หว่านอีกลองหนึงครับพี่น้อง โอเคครับผมแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ นี่กกยางประมาณสองปี พี่น้อง สองปีกว่าๆไร่นี่พี่น้องสิใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปนำ บวกกับเคมีพี่น้อง โอเคนะครับสวัสดีครับ